สวัสดีครับ สวัสดีนานๆทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนะครับ วันนี้ก็พามาหายิงปลา มาซ้ำใหม่เมื่อวานเย็น เมื่อวานเย็นยิงปลานิล ได้ไป แปดเก้าขีด ตัวกำลังกิน วันนี้ก็เช้ามา นั่งซ้ำก่อน เพื่อจะมีปลาเข้ามา ไม่รู้จะมีตัวเปล่าครับ น้ำยังไม่ขึ้น ตรงปากของน้ำมันจะแห้งมันจะตื้น ปลาจะเข้ามาไม่ค่อยได้ นอกจากมันจะว่ายขึ้นมา จากทางใต้นู้น เพื่อจะมีไอ้ดงไอโดเข้ามาบ้าง เดี๋ยวขึ้นปืนก่อนครับ ยังไม่ได้ขึ้นปืนเลย ถ้าชอบคลิปหากินแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมตัวกันก่อน ไม่โดน ยิงที่แรกลูกก็ไม่โดนนะ ปลากระสูบ ยิงที่แรกลูกก็ไม่โดนสายไม่วิ่งเลย จะเข้าโคสิ ออกมา เดี๋ยวเอามันออกมาก่อน ตัวไม่โต ไม่ถึงโลใช่ไหม ออกมา จะเข้าไปทำไมในโคนู้นเรา ไปพันโคอีกมั้ง ปลากระสุบ ไว้งี้ก่อน ให้มันดิ้นเรียกน้ำ เพื่อโดนได้ยินเสียงปลาดิ้นจะเข้า มั่วๆไป เดี๋ยวขอขึ้นยางใหม่ก่อนครับ โอเคครับ ขึ้นยางเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยว่าจะมีตัวเข้ามาอีกเปล่า มัดไว้นี่ ยิงทีแรกยิงไปปุ๊บ สายนิ่งเลยเราก็คิดว่าไม่โดนก็เลยกดปิดกล้อง ม้วนม้วนม้วนปุ๊บอ้าว มันดึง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 จะเข้าโข เลยรีบเปิดกล้องให้นานาได้ชมกัน แต่กระสูบตัว ครึ่งโลแล้วมั้งน่าจะได้อยู่ มันว่ายกันมาสามสี่ตัว นี่คือ อันนี้ก็คือข้อดีของกระบอกสายนะครับ ถ้ามันยิงแล้ว ถ้าเรายังไม่เอาขึ้นกลัวไม้จะแตกอะไรเงี้ยถ้าเรายิงปุ๊บแล้วมันพาไปพันในโขอะไรประมาณเนี้ย ถ้ามันโดนจังๆเราคิดว่าไม่หลุดแน่นอนนะครับ ก็ปล่อยไว้เลยก็ได้ครับแล้วเราก็เอากระบอกสายอันใหม่ ขึ้นมาใช้ หมายจะได้ไม่แตกเวลาเราค่อยลงทีเดียวเวลาเราจะกลับบ้านอะไรเงี้ยลงถ้ามันพันอย่างสมมุติมันพันไปในโขเงี้ย ถ้าเราลงเลยอะลงไปเอาปลาเลยหมายอาจจะแตกอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้มันก็น้ำมันยังไม่กระเพื่อมเยอะมันก็หมายน่าจะยังไม่แตก เราก็เอากระบอกสายอันใหม่มาขึ้นรอเพื่อมีปลาเข้ามาอีกอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ สักประมาณเที่ยงค่อยกลับบ้าน โอเค นี่ก็ได้เวลาแล้วเที่ยงแล้ว ไม่มีปลาเข้ามาเลย ได้ปลากระสูบตัวเดียว พอได้ปลาไปฝากแมวของแม่แล้ว เดี๋ยวเราปลดปืนแล้วก็เก็บปลา ถ้าใครไม่อยากปลดปืนให้เสียกำลังแขนก็ลองยิงเป้า ตามหมายที่เรายิงนั่งอยู่ครับ ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวอย่างผมนะถ้าผม นั่งบนต้นไม้ลงถ้าปลดปืนมันก็จะลำบากหน่อย ผมก็จะลองยิงเป้าไปเลย อย่างมีใบไม้ลอยมาเงี้ยก็เลยลองยิงเป้าเลยถือว่าเป็นการฝึกฝีมือด้วยฝึกเทคนิคด้วย โอเคเดี๋ยวผมปลดปืนก่อนแล้วก็จะเอาปลาขึ้นแล้วก็กลับบ้านกัน โอเคครับ ปลาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชั่งกันว่าเท่าไหร่ยิงเข้านี่ ลองชั่งกันว่าได้เท่าไหร่ โลกว่า เกือบโลครึ่งโลประมาณโล สามขีดสี่ขีด ทะลุใต้ท้องเลย โอเคกลับบ้านกันดีกว่า